ขนมจีนน้ำยาป่ามื้อดึกจ้า กินข้าวกันเป็นล่าสุดตอนไหนก่อน ถ่ายคลิปไปอยู่
เอาเลยเลย ดีๆ ว้าว
ขนมจีนน้ำยาป่ามื้อดึกจ้า
ขณะนี้เวลาจะตี 1แล้ว ไปกันต่อ
เปื่อยน่องอะเปื่อย ปีกเปื่อย เป็นไง
ซื้อมาจากร้านไหนอ่ะแซ่บแท้ รสชาติแซ่บขนาดนี้แม่ค้านะไม่ต้องพูดถึงหรอกใครเคยชิมน้ำก็รู้ละ แก
ถ้าตัวบอกว่าครั้งนี้อร่อยอะครั้งต่อไปทำไม่ได้อีกนะ
ทุกเมนูทำครั้งแรกคือจะดีเสมอ ดีน้อยลง
ขนมจีนกี่หัวนะเมื่อกี้
ครึ่งโล
ประมาณ6หัวได้เนอะ
เปื่อยจัด อุ้ย
เคยต้ม2 ชั่วโมง เตาถ่าน กินข้าวกันเป็นล่าสุดตอนไหนก่อน
สวรรค์89ที่นี่มีโบนัสมาแจกให้เยอะมาก มีเกมให้เล่นเป็นพันเกมเลย สมัครสมาชิกใหม่ได้ไม่มีขั้นต่ำ สมัครตั้งแต่ 300 ขึ้นไปรับสิทธิ์หมุนวงล้อเสี่ยงโชคทันทีฝากถอนออโต้รวดเร็วทันใจมั่นใจปลอดภัยได้100%สำหรับสมาชิกใหม่นะคะก็รับโบนัสไปเลยทันที 20%เท่าไหร่ก็เล่นได้แถมรองรับระบบ True Money Wallet อีกด้วย ใครสนใจก็ add ไปได้เลยนะคะที่ @swa89 อย่าลืมมีแอดด้านหน้านะคะ
ปีกตีนอะ ปีกบน
เปื่อยมาก
ลืมได้ไง
ใครที่สนใจนะครับ แคบหมูของเรา รหัสกาก333 เฮ้ยลืมได้ยังไง จะกินตั้งแต่ตอนเย็นแล้ว จะเรียนมาหาเขาเลยเนี่ย เขามาซ่าจัดแล้วเนาะหาเรื่องไปทั่ว
อืม <laughs> คิดได้ไงเนี่ย ใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าใครกินเยอะกว่ากันอ่ะ
น่าจะเป็นเรื่องแหละทุกคลิป ถ้าเห็นว่าตัวแบบ ไม่อยากกินเยอะไงมันดึกอะแล้วไม่กินเดี๋ยวก็จะไม่หมด
ใช่ ถ้าตัวไม่กินนี่ถือว่าตัวทำเพื่อคลิปเลยนะเนี่ย มีอีกหม้อหนึ่งนะ ในหม้อยังมีอยู่ เอาข้าวไหม
เส้นมันหมดแล้วดิจะได้
เซเว่นมีขายแล้วเดี๋ยวนี้เหมือนจีนอ่ะ
อิ่มก็ได้ ถ้าให้เขาเห็นไปเลยว่ามันคืออะไรเราจะขายของนะ
นี่น่าจะเป็นคลิปที่2หรือคลิปที่3มั้งที่เรากินจนของหมดเนี่ย ปกติจะกินไม่หมดนะ
เราทำมาทั้งหมด875คลิป โอเคแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน
เอ้าไม่ได้กดถ่ายนี่หว่า กินใหม่อีกรอบได้ไหม
โอ้โห หาซื้อขนมจีนมาเลย
ถ่ายต่อพรุ่งนี้แล้วกัน
จบไปเลย
อืม
ให้ฝากคนติดตามไหมเขาก็ไม่ได้รู้ต้องกดไหม
แล้วแต่ ชอบก็กดไม่ชอบก็ไม่ต้องกด